ของ ร้อยคำ นำจารึกณที่นี้ สดุดี ปูชนีครูยิ่ง ใหญ่ ท่านสมคำสมค่า ว่าครูไทย ร้อยกรองมาจารึกไว้ สดุ ดี
ประวัติและผลงาน ครูอุเทน เปียหลอ ครูอุเทน เปียหลอ เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 41/1 หมู่ที่ 3 ตำบลสิงห์ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรของนางทัศนี เปียหลอ กับนายป้อม เปียหลอ เริ่มเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดพรหมสาคร ตำบลบางพุทรา อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เริ่มเรียนดนตรีไทย สมัยอยู่ชั้น ป. 5 โดยหัดขับร้องกับครูสมชาย อุฤทธิ์ ต่อมาได้เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสิงห์บุรี ได้เรียนดนตรีไทยกับอาจารย์ศิวสิทธิ์ นิลสุวรรณ ศึกษาในเรื่องการขับร้องเพลงไทย จนสามารถเข้าประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การขับร้องเพลงไทย การประกวดประลองเพลงประเลงมโหรี จัดโดยสำนักงานส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติ ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ ได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ต่อมาได้เข้าแข่งขันในรายการนี้อีก 2 ปี ได้รับรางวัลพระราชทานอีก 2 รายการ คือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เดี่ยวขลุ่ยเพียงออ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันบรรเลงโทนรำมะนา นอกจากนี้ยังร่วมประกวดวงดนตรีไทยอีกหลายรายการ เมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาแล้วได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่สถาบันราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ได้มีโอกาสเรียนดนตรีไทยเพิ่มเติมจากครูสำราญเกิดผล ศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีไทย ครูวิเชียรเกิดผล ครูมาลีเกิดผล โดยได้เข้าศึกษาอยู่ในศูนย์ส่งเสริมดนตรีไทยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสืบสานเพลงไทยทางฝั่งธนบุรี เคยได้รับหน้าที่เป็นผู้ขับร้องเพลงไทยวงภาตยรัตน์ บรรเลงถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คราเสด็จเยี่ยมเยือนประชาชน ณ อนุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทย ทุ่งมะขามหย่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ได้เข้าทำงานเป็นครูอัตราจ้าง ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาล 3 พรหมรวมมิตร สามารถตั้งวงดนตรีไทยและนำออกแสดงในงานต่างๆได้ หลังจากเป็นครูอัตราจ้างได้ 1 ปี จึงสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูได้ที่โรงเรียนพิชัยพัฒนา เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ได้ซ่อมแซมเครื่องดนตรีไทยของโรงเรียนที่ชำรุด รับสมัครนักเรียนที่สนใจดนตรีไทย ฝึกหัดนักเรียนจนสามารถบรรเลงเป็นวงได้ นอกจากนี้ยังพานักเรียนไปแข่งขันจนได้รับรางวัลหลายรางวัล อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ การประกวดดนตรีรีไซเคิลในงานวันครู เด็กดีมีครูสร้างที่บางกอก ระหว่างวันที่ 14-16 มกราคม พุทธศักราช 2547 โดยมีเครื่องดนตรี 3 ชนิดคือ ซออู้กระป๋อง กลองไห ฉิ่งถ้วย หลังจากนั้นได้คิดประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยรีไซเคิลเพิ่มเติมต่อยอดจากการประกวด โดยประดิษฐ์ซอด้วงกระป๋อง จะเข้กล่อง ขลุ่ยท่อ ฆ้องชาม ขลุ่ยขวด ได้รับเชิญให้ไปแสดงในงานเกษียณอายุบุคลากรของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับความสนใจจากผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ผลงานที่เกิดจากการสอนดนตรีไทยที่โรงเรียนพิชัยพัฒนาอีก 2 ครั้งคือ ได้เข้าร่วมแข่งขันดนตรีไทยจัดโดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ร่วมกับบริษัทสยามกลการจำกัด ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 1 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 1 3 รายการ และรางวัลชมเชย 1 รายการ และเข้าร่วมแข่งขันดนตรีไทยในงานบางกอกมิวสิกอวอร์ด 2005 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทวงดนตรีไทย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การขับเสภา ในปีพุทธศักราช 2549 ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนเทศบาล 1 วัดโพแก้วนพคุณ จังหวัดสิงห์บุรี เริ่มตั้งวงดนตรีไทยขึ้นมาใหม่ โดยการสอนทั้งในและนอกเวลาเรียน ซ้อมดนตรีไทยถึง 5 โมงเย็น ได้ซื้อรถตู้เก่าคันหนึ่ง เพื่อเป็นรถสำหรับบริการส่งนักเรียนที่ซ้อมดนตรีไทยหลังเลิกเรียน ซึ่งต้องกลับเย็น บางครั้งซ้อมถึง 6 โมงเย็น เพื่อลดภาระของผู้ปกครอง และความปลอดภัยของนักเรียน เมื่อตั้งวงดนตรีไทยได้จึงเริ่มนำวงดนตรีไทยออกงาน อาทิเช่น งานศพ งานแต่ง งานบวช เป็นต้น นอกจากนี้ยังพานักเรียนไปประกวดดนตรีไทยในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนทุกปี เมื่อปีพุทธศักราช 2551 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดโพแก้วนพคุณ ได้รับงบประมาณโรงเรียนต้นแบบจากกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน 300,000 บาท จึงได้เขียนโครงการซื้อเครื่องดนตรีไทยและซื้อหุ่นกระบอกพร้อมโรงหุ่น ทำให้โรงเรียนเทศบาล 1 วัดโพแก้วนพคุณ เป็นโรงเรียนแรกในจังหวัดสิงห์บุรีที่มีหุ่นกระบอกทำการเรียนการสอน ได้รับการถ่ายทอดวิธีเชิดหุ่นกระบอกจากอาจารย์กมล การกิจเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นไทย โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย นครปฐม ได้นำความรู้การเชิดหุ่นกระบอกมาสอนนักเรียนที่เรียนดนตรีไทยเป็นความรู้เพิ่มเติม โดยตั้งชื่อคณะว่าศิษย์หลวงพ่อวร ทำการแสดงครั้งแรกในกิจกรรมวันสุนทรภู่ของโรงเรียนเทศบาล 1 วัดโพแก้วนพคุณ ในวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 เรื่องพระอภัยมณี ทำการตัดต่อเพลงหุ่นจากเทปเก่าของคณะหุ่นกระบอกคุณแม่ละม่อม บันทึกเสียงดนตรีประกอบขึ้นใหม่ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวงดนตรีไทยอาจารย์ศิวสิทธิ์ นิลสุวรรณ ได้รับความสนใจจากนักเรียนและครูในโรงเรียนเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการแสดงที่หาชมได้ยาก หลังจากวันที่ได้แสดงในครั้งแรกนั้น ก็ได้มีโอกาสไปแสดงหุ่นกระบอกอีกหลายครั้ง เช่นได้รับเชิญให้ไปแสดงในงานมหกรรมพาณิชย์กระตุ้นเศรษฐกิจสู้ภัยน้ำท่วมของจังหวัดนครปฐม งานเทศกาลกินปลาและงานกาชาดจังหวัดสิงห์บุรี งานหาดทรายหรรษาเมษาที่เมืองสิงห์จัดโดยเทศบาลเมืองสิงห์บุรี ได้รับเชิญให้ไปแสดงหุ่นกระบอกแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับนักเรียนญี่ปุ่นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังได้ถ่ายทอดวิชาเชิดหุ่นกระบอกให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองลีวิทยาคม โดยคิดชุดการแสดงขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นตำนานเมืองสิงห์เรื่องสิงหนพาหุ ส่วนหุ่นกระบอกนั้นได้ทำเพิ่มโดยใช้วิธีการนำเศษกระดาษมาแปะขึ้นเป็นรูปหัวหุ่น เพื่อเพิ่มเติมตัวละครที่ต้องใช้เช่นตัวสิงห์และตัวประกอบอื่นๆของเรื่อง ในวิชาเรียนได้สอนให้นักเรียนทำหุ่นกระบอกรีไซเคิลโดยใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้นำมาประกอบเป็นหุ่นกระบอกเพื่อใช้ซ้อมและออกแสดง ในครั้งล่าสุดได้แสดงหุ่นกระบอกในวันสุนทรภู่ซึ่งจัดโดยหมวดภาษาไทยโรงเรียนสิงห์บุรี ครั้งนี้ได้ใช้นักเรียนมัธยมและครูช่วยกันบรรเลงดนตรีสด พร้อมกับนักเรียนเชิดหุ่นกระบอกโรงเรียนเทศบาล1วัดโพแก้วนพคุณ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าร่วมแสดง ทั้งยังได้เชิญอาจารย์กมลการกิจเจริญ มาให้ความรู้และร่วมแสดงในการเชิดบทไหว้ครูหุ่นกระบอกด้วย ซึ่งได้รับความสนใจจากนักเรียนและครูโรงเรียนสิงห์บุรีเป็นอย่างมาก ผลงานดนตรีไทยที่สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจคือ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง และรางวัลเหรียญทองระดับชาติลำดับที่ 4 ประเภทวงปี่พาทย์ไม้นวม เป็นรางวัลสำคัญรางวัลแรกของการมาเป็นครูสอนดนตรีไทยที่โรงเรียนเทศบาล1วัดพระแก้วนพคุณ และได้ทำการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังส่งนักเรียนเข้าประกวดวงดนตรีไทย ในรายการประกวดวงดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ร่วมกับมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับถ้วยรางวัลและเกียรติบัตร อีกครั้งหนึ่งได้เข้าร่วมการประกวดดนตรีไทย และดนตรีพื้นบ้านเพื่อความมั่นคงของชาติ จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ได้รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเกียรติบัตรจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาท ได้เข้าร่วมการประกวดดนตรีไทยศรทองเป็นประจำทุกปี รางวัลที่ภาคภูมิใจคือ เด็กหญิงศิริรัตน์ พูนทรัพย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การเดี่ยวจะเข้ ได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี เมื่อปีพุทธศักราช 2562 2 นอกจากนี้ยังได้พานักเรียนไปหารายได้พิเศษ โดยการนำวงดนตรีไทยไปบรรเลงในงานมงคลสมรสที่เรือนไทยหัตถศิลป์อยู่เป็นประจำ ทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนไปจุนเจือช่วยเหลือครอบครัว และเป็นทุนการศึกษาของตนเอง ปีพุทธศักราช 2560 ได้โอนย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนสิงห์บุรี เพื่อสานต่องานดนตรีไทยของโรงเรียน โดยทำการสอนนักเรียนในวิชาดนตรีไทยในหลักสูตร ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่วนนักเรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษ จะมีการเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็นจนถึงค่ำเป็นประจำทุกวัน โดยมีการอยู่ค่ายฝึกซ้อมที่บ้านอาจารย์ศิวสิทธิ์ นิลสุวรรณ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน แบ่งหน้าที่รับผิดชอบต่างๆ เช่น ทำกับข้าว ทำความสะอาด ดูแลมารดาของครูศิวสิทธิ์ นิลสุวรรณ ซึ่งเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว ผลจากการฝึกปฏิบัติดนตรีไทยอย่างจริงจัง จึงเกิดผลงานมากมาย โดยเฉพาะวงดนตรีไทยรีไซเคิล ได้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีเพิ่มเติมอีก 4 รายการคือ ระนาดเอกกระเบื้อง ระนาดทุ้มกระเบื้อง ฆ้องชามวงเล็ก และซอสามสาย มีสื่อมาขอทำรายการโทรทัศน์หลายรายการ เช่น รายการไมค์ทองคำเด็ก ช่องเวิร์คพอยท์ รายการเปิดเรื่องแปลก ช่องไทยรัฐทีวี รายการคุณครูจานเจ๋ง ช่อง ALTV 4 ไทย PBS รายการไทยทึ่ง เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้ประดิษฐ์เครื่องกลึงไม้แบบเท้าถีบ เพื่อใช้ฝึกให้นักเรียนทำเครื่องดนตรีไทยอีกด้วย งานจิตอาสา นำวงดนตรีไทยบรรเลงในงานต่างๆ เช่น งานทำบุญ งานศพ งานหล่อพระ งานเทศน์มหาชาติ งานไหว้ครู และงานที่สำคัญของส่วนราชการ ด้านการอนุรักษ์หนังใหญ่ ช่วยอนุรักษ์การแสดงหนังใหญ่ โดยให้ความอนุเคราะห์ด้านวงดนตรี การพากย์หนังใหญ่ ทุกครั้งที่ทางพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ร้องขอ นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการสืบสานศิลปวัฒนธรรมหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ โดยการถ่ายทอดเพลงประกอบการแสดงหนังใหญ่ให้กับนักเรียนจำนวน 20 คน ด้านการส่งเสริมรายได้ให้ลูกศิษย์ และดูแลอนุเคราะห์ลูกศิษย์ พานักเรียนหารายได้โดยการบรรเลงดนตรีไทยรีไซเคิล เปิดไห ณ ตลาดบ้านระจัน อนุเคราะห์เครื่องดนตรีไทยให้กับลูกศิษย์ หาทุนการศึกษาให้นักเรียน พาลูกศิษย์ไปรักษาอาการป่วย พาลูกศิษย์ไปออกรายการซุปเปอร์เทน ด้านการส่งเสริมคุณธรรมให้กับนักเรียน พานักเรียนไปบรรเลงดนตรีไทยรีไซเคิล ในงานราตรีแห่งความเมตตา ซึ่งได้พานักเรียนรับประทานอาหารเจ เพื่อปลูกฝังความมีเมตตา ลดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ณ หอประชุมปึงเถ่ากงมา จังหวัดสิงห์บุรี ปลูกฝังให้นักเรียนใฝ่ในทางธรรมะ มีจิตใจที่สงบเยือกเย็น น้อมรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย โดยการจัดกิจกรรมหล่อพระด้วยปูนซีเมนต์ขาว ตามแนวทางของพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หลวงตาม้า เป็นกุศโลบายให้จิตใจจดจ่อในการสวดมนต์และการหล่อพระ เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง ผลงานที่เกิดจากการสอน พานักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันขลุ่ยเพียงออ เป็นครูผู้สอนเด็กหญิงทิพยาภรณ์ แก้วระวัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เดี่ยวซออู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 ระดับชาติ พาเด็กหญิงเยาวลักษณ์ สุขประเสริฐ เข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานพระราชทานรางวัล จากการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษา ประลองเพลงประเลงมโหรี ครั้งที่ 33 ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ครั้งที่ 5 นาฏยวาทิตกิตติประกาศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้านการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ใหม่สู่นักเรียน พานักเรียนเยี่ยมชมและศึกษา การศึกษาโดยครอบครัว โฮมสคูล ฝึกทำบ้านดิน ชมการเลี้ยงไก่ และการทำเกษตรแบบไร้สารพิษ พร้อมนำวงดนตรีไทยรีไซเคิลไปแสดง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ณ ฟาร์มเอกเขนก จังหวัดสระบุรี ด้านการเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ด้านดนตรีไทย เป็นหัวหน้าทีมวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการอบรมเชิงปฏิบัติการซ่อมบำรุงเครื่องดนตรีไทยครั้งที่ 2 ให้กับมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เป็นหัวหน้านำทีมลูกศิษย์เก่าและปัจจุบัน เป็นวิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนแสนสุข ที่ตำบลสลักได อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ จัดโดยมูลนิธิเด็กน้อยพัฒนา ให้ความรู้เกี่ยวกับเพลงสอนเด็ก และสอนทำเครื่องดนตรีรีไซเคิลให้กับครูอนุบาล จำนวน 80 คน นำนักเรียนเป็นผู้ช่วยวิทยากรสอนอังกะลุงให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองพร้าว ณ เกาะช้าง จังหวัดตราด นำศิษย์เก่าโรงเรียนสิงห์บุรี เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องดนตรีไทย ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ฝึกนักดนตรีไทยให้เป็นวิทยากรสอนดนตรีไทยรีไซเคิล และสอนทำหุ่นกระบอกรีไซเคิลจากเปลือกไข่ ให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจุฬาพัฒน์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นครูที่ปรึกษาโครงการสร้างศิลป์ไทยรีไซเคิล โดยฝึกให้นักเรียนเป็นหัวหน้าโครงการ และเขียนโครงการส่งเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มไม้ขีดไฟ ซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนการส่งเสริมสุขภาพ ได้รับคัดเลือกและอนุมัติงบประมาณให้ทำโครงการ ดำเนินการจัดกิจกรรมทำเครื่องดนตรีรีไซเคิล และหุ่นกระบอกรีไซเคิล โดยให้นักเรียนและนักศึกษาเป็นผู้ดำเนินการเอง มีครูเป็นที่ปรึกษาและช่วยเหลือเท่านั้น ซึ่งขณะนี้จัดกิจกรรมไปแล้ว 1 ครั้ง ยังมีกิจกรรมที่ต้องดำเนินการต่อ นับเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนเป็นผู้นำ ฝึกคิด ฝึกแก้ปัญหา และร่วมมือร่วมใจในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับสังคม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีเด่น ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม
เอิงเอันครูมิใช่เป็น เช่นเรือจ้าง แต่ครูคือผู้ชี้ทาง สว่างสวาย แก่ศิษย์รัก สู่อนาคต ที่กว้างไกล ด้วยหวังให้ ศิษย์ตน เป็นคน ดี